ก็หกก็จะได้จงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวคงกันได้ครั้งไม่แต่ต้องมีวิชวะโยยูสดีโซฮาโซกะทาโกนา
หลังจากครั้งที่แล้วที่ผมเล่น Minecraft มาเป็นเวลา แปด ปี ผมนั้นก็ได้ทำเซฟเก่าหาย จนผมต้องเริ่มเล่นใหม่ไอ้อะก็คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวเกม Minecraft เซฟใหม่ของผมนะครับนะ ก็มีหลายคนชอบผมรอบชอบแบบชอบเสียงผมตอนแบบเล่าประวัติไงตอนผมเล่าประวัติท่านผู้ชมแบบเห็นผมแบบออกปั่นๆกวนๆหน่อยซึ่งท่านผู้ชมชอบแบบนั้นใช่ไหมก็ผมเนี่ยจะไม่มาเล่น Minecraft ธรรมดาแต่ผมจะมาเล่าแบบเล่าเรื่องเหมือนเล่าประวัติไปด้วยนะครับนะ ก็ผมเนี่ยใช้ไปเวลาไปมากกว่าหนึ่งอาทิตย์ในการสร้างบันไดและการสร้างกระท่อมของผมหลังนี้นะครับ ซึ่งมันราคาเท่าไตข้างซ้ายของท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้บ้านหลังนี้ไปครองก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับนะส่วนตรงนี้เอาไว้เก็บเสบียงต่างๆครับ แล้วก็นี่มีกล่องมากมายเลยนะครับนะ แล้วก็ด้านหลังผมนะครับนี่ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเว้ยดูดิผมสร้างมาด้วยความ genius แบบขั้นสุด ultimate นะนะ มีด้วยกันหลายชั้นเลยนะนะนี่ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้นะนะนี่ผมเก็บทรัพยากรมามากกว่าสามร้อยปีในการสร้างเอ่อที่นี่ขึ้นมานะนะ จากหมู่บ้านกระจอกกระจอกกลายเป็นหมู่บ้านสุด epic ไปซะแล้วนะนะ ก็ตรงนี้ก็จะมีพวก potato นะนะ แล้วก็ตรงนี้สามารถมองวิวของทั้งหมู่บ้านได้เลยว้าว epic สุดๆนะครับนะ โอเค ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับนะ โอเคนะครับ โอ้โห เห็นอะไรอยู่ไกลๆแม่งโอ้โห โคตรสวยเลย อ้าวล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บผักกันก่อนดีกว่านะนะ หลังจากที่ผมกำลังเก็บผักอยู่ได้ไม่นาน ผมนั่นก็ได้คิดขึ้นมาว่า จะมาเก็บผักทำไมวะเนี่ยต้องไปทำอย่างอื่นยังดีกว่าอีก หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเลิกเก็บผักไป หลังจากนั้นผมก็เอาผักที่ผมเก็บมาได้นั้นเอาไปใส่กล่องไว้ก่อน และผมก็เริ่มทำภารกิจสร้างบ้านต่อระหว่างที่ผมกำลังไปหาไม้จากนรกเพิ่มนั้น ผมก็ได้เจอพีระมิดโดยบังเอิญ ผมเลยได้ Notch Apple มาหรือ Enchant Apple พร้อมกับ Enchant Book Fire Explosive เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเอาไป Enchant กับดาบหรืออาวุธต่างๆ มันจะกลายเป็นอาวุธที่ตีมอนแล้วมอนจะติดไฟอะนะและที่สำคัญเลยคือ
ผมหาประตูเนเธอร์ไม่เจอ
อีผมจึงวิ่งกลับบ้านมาหาของและผมก็ได้เจอ Fire Protection ซึ่งมันมาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็เอาเก็บใส่กล่องก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันนะ วันต่อมาผมทำพลั่วเหล็ก และผมก็เริ่มขุดดินที่อยู่ในบ้านของผมเพื่อให้มันเป็นชั้นใต้ดินนั่นเอง ซึ่งผมก็คิดได้ว่า ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ชาติไหนมันจะเสร็จวะเนี่ยผมจึงเปิดโหมด Sonic Speed แล้วก็ขุดดินไปแบบรัวๆ วันต่อมา วันที่ สิบห้า ครับผม ผมนั้นก็ได้ทำการก่อสร้างบ้านของผมให้เสร็จสมบูรณ์ โคตรสวย ว้าว epic นี่ครั้งแรกนะที่ผมสร้างบ้านสวยขนาดนี้ วันที่ สิบหก หลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จผมก็ได้ไป search ใน YouTube ว่า หลังจากที่ผมรู้วิธีการ enchant ของในชั้นหนังสือแล้วผมก็สร้างบ้านต่อให้เสร็จ หลังจากนั้นผมก็เดินพาทัวร์บ้านเหมือนในคลิปนี่แหละครับสำหรับวันที่สิบเจ็ดนะก็มีแค่นั้นแหละ วันที่สิบแปดผมได้สร้างประตูมิติเหมือนกับพวก speedrunner และผมก็ได้เจอกับประตูมิติเฮงซวยที่ ใช่ เป็นประตูมิติที่เฮงซวยสุดเท่าที่ผมเคยเจอมาซึ่งนะผมจะต้องทำตาม speedrunner ก็คือการใช้เรือแต่ว่าผมลืมเอาเรือมาผมก็เลยต้องเดินกลับบ้านแบบหน้าบูดๆไปสร้างเรือ ผมกลับมาพร้อมเรือและผมก็เริ่มทำตามแผน วางเรือ เข้าเรือ กระโดดออกศูนย์ damage oh my goodness ซึ่งสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปก็คือการหาปราสาทของ Nether เพื่อที่จะไป craft ดาบนั่นเองซึ่งผมลืมบอกผมก็เลยวิ่งไปแบบพวก speedrunner ซึ่งผมก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างน้อยแต่อย่างน้อยก็ยังคงทำได้ก็แล้วกันนะ จนถึงทางด้านของปราสาท Nether ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมเจอได้ยังไงด้วยซ้ำผมเลยใช้วิธีแบบ speedrunner ในการวิ่งไปซึ่งที่จริงก็ไม่ได้วิ่งหรอกมันก็คือการต่อบล็อกชนิดหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งผมก็ได้โชว์โง่ไปหนึ่ง step ก็คือการวางบล็อกใหม่แล้วก็โดน fall damage ไปซึ่งนี่คือสิ่งที่น่าอายสุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตเลยวันที่ยี่สิบผมเดินวกไปวนมาอยู่ที่ปราสาท Nether เพื่อผมหาสิ่งที่ผมต้องการไม่เจอสักทีหนึ่งวันที่สิบเอ็ดผมลองขุดกำแพงเล่นดูเผื่อจะเจอของดีแต่สุดท้ายผมก็เจอของแถมเป็นลาวาแทนวันที่ยี่สิบสองผมยังหาไม่เจอสักทีและผมก็ตัดใจผมเลยพยายามหาทางออกจากที่นี่แต่ผมหาไม่เจอผมเลยผมก็เลยจะต้องขุดทางออกและทีนี้ผมก็เลยเจอกับ Very Lucky ผมใช้เวลาไปนานกว่าผมจะเจอกับ portal ของตัวเองและก่อนที่ผมจะกลับผมได้เจอถ้ำบางอย่างผมก็เลยเข้าไปขุด แร่อย่างหนึ่งที่มันเรียกว่าก็แร่ควอตซ์นะครับนะซึ่งผมได้สามารถเอาไป enchant ได้นะครับนะเพราะว่าการ enchant เนี่ยมันต้องการใช้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมล่ะผมก็เลยขุดแร่ควอตซ์นะครับนะเพื่อที่จะเอาไปทำ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับนะซึ่งหลังจากที่ผมขุดไปได้ไม่นานเนี่ยผมก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง Lucky Number two ผมไม่เคยเห็นมัน spawn ติดกับไอ้แร่ควอตซ์มาก่อนเลยนะอาจจะ bug ก็ได้วันที่สิบเก้าครับผมนะผมได้ดาบ Nether ติดไฟมาแล้วถามว่าผมได้มาได้ยังไงน่ะเหรอ stop ไว้แป๊บหนึ่งคือเอาจริงฉากนี้ผมรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะคือฉากที่ผมเจอ diamond จากการขุดเหมืองแม่งหายวันที่สามสิบผมตื่นมาตอนเช้าพร้อมกับทดสอบดาบอย่างเต็มประสิทธิภาพเนื่องจากเมื่อวานก่อนนั้นฝนตกทำให้ดาบนั้นมันไม่สามารถใช้การได้นั่นเองและผลก็ออกมาดีเยี่ยมนะนะเพราะว่าดาบเนี่ยมันแรงมาก ซึ่งมันเป็นซื้อถือเป็นสิ่งที่ epic มากแล้วเราก็จะได้เนื้อเนื้อย่างมาฟรีด้วยเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะนะใครอยากได้หกสิบวันนะพิมพ์มาเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้นะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม